เผยอายุจริง แอฟทักษอร คุณแม่คนสวย หน้าเด็กกว่าอายุจริงมาก ตั้งแต่แอฟทักษอร พักสุขเจริญได้กลับมาเป็นโสดอีกครั้ง หลังเลิกรากับอดีตสามี สงกรานต์เตชะณรงค์ และต้องทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ แต่ใบหน้าของแอฟทักษอรก็ยังคงความสวยเป๊ะตลอดกาลเลยล่ะค่ะ ซึ่งถึงแม้ในเรื่องความรักของแอฟทักษอรจะยังดูไม่สมหวังสักเท่าไหร่ แต่เธอก็ปังสุดๆในเรื่องของงานนะคะ ตอนนี้ก็กลับมามีงานละครและงานพิธีกรมากมายจนล้นตัวเลยล่ะค่ะ ซึ่งหลายคนก็คงจะเห็นแอฟทักษอรอยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้วนะคะ แต่บอกเลยค่ะว่าปัจจุบันเธอมีอายุ สี่สิบสอง ปี และยังเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง ซึ่งหากไม่บอกก็คงไม่มีใครเชื่อนะคะ ว่าเธออายุขนาดนี้แล้ว เพราะว่าเธอหน้าเด็กกว่าอายุมากจริงๆค่ะ